สวัสดีครับ จากที่คาดว่าสัปดาห์นี้เราจะได้เห็น iOS 17 Beta สุดท้าย หรือเวอร์ชัน RC กันแล้ว แต่ก็ยังไม่มาครับ เพราะ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 17 Developer Beta 8 มาพร้อมกับ iOS 17 Public Beta 6 ให้อัปเดตพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ iOS 17 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 17 Beta 8 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 17 Beta 8 watchOS 10 Beta 8 และ tvOS 17 Beta 8 มาให้อัปเดตกันด้วย แต่ไม่มี macOS 14 Beta 7 มานะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก Beta 7 มา Beta 8 ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ บน iPhone 14 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 550.7 เมกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตเป็น Beta 8 มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิวใหม่ของ iOS 17 Beta 8 คือ 21A 5326A คาดว่าสัปดาห์หน้า Beta สุดท้ายน่าจะมาแล้วครับ ตามมาด้วยตัวเต็มในวันที่ 13 กันยายนนี้ในบ้านเรา เพราะ Apple ประกาศจัดงานเปิดตัว iPhone 15 ในวันที่ 12 กันยายนนี้แล้วครับ สำหรับการอัปเดตเป็น Beta 8 นี้ไม่มีคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ มีเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่น เพิ่มหน้าจอเริ่มต้นในการทำงานของบางแอป ซึ่งเมื่อเริ่มเข้าใกล้เวอร์ชันเต็มก็มักจะไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วครับ มีเพียงการแก้ไขการทำงานเบื้องหลัง และปรับปรุงการทำงานเท่านั้น สัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรเลื่อน เราคงจะได้เห็น Beta สุดท้าย ตามมาด้วยเวอร์ชันเต็มในวันที่ 13 กันยายนนี้ในบ้านเรา มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามการรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ